ผลผลิตของผลผลิตทางการเกษตร
ครับ
น่าแปลกแต่แปลกแต่จริงในเรื่องของผลผลิตทางการเกษตรอย่างเช่นพืชผักที่ออกมาในสู่ตลาดถึงแม้ราคาจะคงอยู่ในสภาวะเริ่มปกติแล้วแต่ความต้องการยังมีสูงแต่ผลผลิตออกมาค่อนข้างจะน้อย
ครับ คือเราไปดูในมุมของสินค้าเพื่อการอุปโภคแพงราคาสูงเราดูด้านเดียวมาพักหนึ่งแล้วเรื่องของราคาสุกรนะฮะเรามาดูว่าพอราคาสิ่งของอุปโภคแบบนี้ราคาปรับสูงขึ้นจริงๆมีคนที่ได้ประโยชน์นะอย่างกลุ่มเกษตรกรที่เขาปลูกผักนั่นเอง
ครับ ครับ ฮะ ฮะ ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมลงพื้นที่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับไปดูเกษตรกรที่ปลูกผักขายที่ตำบลบึงพระอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับผักเนี่ยเขาบอกว่าขายได้ราคาดีขึ้นในช่วงนี้ก็เกิดจากหลายปัจจัยครับไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคมีความต้องการผักมากขึ้นแล้วก็ผลผลิตลดน้อยลงในช่วงนี้ครับ หลังจากพบว่าในช่วงนี้ผักหลายชนิดนะครับมีการปรับราคาขึ้นทีมข่าว เอ็น บี ที พิษณุโลกครับลงพื้นที่ไปสำรวจแหล่งปลูกผักในพื้นที่ตำบลบึงพระอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกซึ่งเขาบอกว่าตรงนี้นะครับเป็นแหล่งปลูกผักหลายชนิดแหล่งใหญ่แห่งหนึ่งของจังหวัดพิษณุโลกครับไปถึงเนี่ยก็พบว่าหลายแปลงเกษตรกรหยุดปลูกครับมีเพียงเตรียมดินรอฤดูการปลูกใหม่อีกครั้งหนึ่งเท่านั้นครับแต่ก็ยังมีเกษตรกรบางรายนะครับที่ยังคงปลูกผักอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในรายที่มีแหล่งน้ำเป็นของตนเองแล้วก็ให้ผลผลิตเป็นรุ่นๆส่งขายอย่างต่อเนื่องฮะ
ครับอย่างเช่นคุณสิริวัฒน์นะครับนายสิริวัฒน์จูงใจอายุห้าสิบสองปีเกษตรกรเจ้าของแปลงผักในหมู่ที่สองตำบลบึงพระอำเภอเมืองพิษณุโลกเล่าว่า ปลูกผักขายมานานกว่า ยี่สิบหก ปีแล้วพื้นที่ส่วนใหญ่ของตำบลบึงพระร้อยละหกสิบจะปลูกผักคะน้ารองลงมาเป็นกวางตุ้งขึ้นช่ายผักชีในส่วนของตนเองน่าจะทำไร่ผักจำนวน ยี่สิบสอง ไร่ด้วยกันก็มีปลูกคะน้าต้นหอมกวางตุ้งและผักชี ปลูกเป็นรุ่นนะครับเพื่อให้มีการผักเนี่ยออกตลาดทั้งปีและช่วงนี้ผักคะน้าขายได้ราคาดีโดยมีพ่อค้าคนกลางมารับซื้อถึงไร่ผักในราคากิโลกรัมราคาส่งนะครับสิบแปดบาท ขณะที่เมื่อสองสัปดาห์ก่อนขายได้เพียงแค่กิโลกรัมละสิบบาทเท่านั้นยิ่งเมื่อช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาราคาตกลงไปถึงกิโลกรัมละสี่บาทเท่านั้น ซึ่งคุณศิริวัฒน์นะครับยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าราคาผักที่ขึ้นและลงในช่วงนี้มีสาเหตุมาจากหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นความต้องการของผู้บริโภคที่มีมากขึ้นแต่ผลผลิตผักที่น้อยลงส่วนผลผลิตผักที่น้อยลงก็มีจากสภาพอากาศที่เริ่มแห้งแล้งเกษตรกรหลายรายไม่มีแหล่งน้ำเป็นของตนเองต้องอาศัยน้ำจากธรรมชาติเข้าสู่หน้าแล้งก็เริ่มขาดแคลนน้ำประกอบกับช่วงนี้มักมีแมลงศัตรูพืชรบกวนหลายชนิดหลายรายจึงหยุดปลูกผักประกอบกับผักชอบหน้าหนาวซึ่งแมลงรบกวนน้อยกว่าจึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผักหลายชนิดสู่ออกสู่ตลาดน้อยลงราคาจึงปรับตัวเพิ่มขึ้นครับลองไปฟังเสียงคุณศิริวัฒน์จูงใจครับ
ก ผักตอนนี้ที่ราคาดีขึ้น มาจากที่ผู้บริโภค เริ่มที่จะบริโภคผักชนิดนี้มากขึ้นแต่โดยหลักแล้วผักก็ออกถูในในตลาด โดยโดยประมาณก็อยู่ในเกณฑ์ปกติอยู่แล้วแต่บางทีเนี่ยออกมาออกน้อยขึ้นอยู่กับ ชาวไร่ ถ้าเขาเจอรุ่นที่แล้วไปเจอราคาถูกรุ่นต่อไปเขาก็หมดเงินที่จะที่จะลงทุนอย่างชาวไร่บางบางที่เขามีทุนอยู่แล้วเขาสามารถที่ทำต่อเนื่องได้นั้นโอกาสที่เขาจะได้ ก็มีมีสูงขึ้นส่วนผักผักแพงเนี่ย ถ้าในช่วงฤดูของของตรงนี้ถ้าผู้บริโภคบริโภค ความต้องการสูงขึ้นผักก็จะแพงขึ้น แต่ถ้าผู้บริโภคเห็นผักว่าผักอันนี้แพง ก็จะกินผักประเภทอื่นผักชนิดนี้อาจจะ ทำให้การการตลาดออกออกเท่าเดิมแต่ผู้บริโภคน้อยลงทำให้ราคามันน้อยลงตอนนี้ตอนนี้สูงขึ้นในช่วงตั้งแต่เดือนมกราเนี่ยอย่างเดือนมกราเนี่ยราคาจากไร่เนี่ยจะอยู่ที่ สี่บาทห้าบาทพอขยับมาถึงปัจจุบันตอนนี้กิโลหนึ่งจากไร่เลยเนี่ยสิบแปดบาทอันนี้คือคะน้า อย่างกวางตุ้งเนี่ยตอนนี้อยู่ที่สิบห้าบาท จากเมื่อก่อนเนี่ยแค่สามบาท ดีขึ้นตอนนี้
เรื่องของราคานะฮะผู้สื่อข่าวของเราก็ลงไปสำรวจราคาผักในตลาดสดไปที่ตลาดร่วมใจอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับก็พบว่าผักหลายชนิดนะฮะปรับราคาสูงขึ้นอย่างเช่นผักบุ้งจีนชะอมนะฮะโดยผักบุ้งจีนเนี่ยจากเดิมขายกำละสามสิบบาทราคาเพิ่มขึ้นเป็นกำละห้าสิบบาทส่วนชะอมครับราคาเดิมกำละยี่สิบบาทเพิ่มเป็นกำละสามสิบบาทลูกค้าจึงหันมาซื้อผักบุ้งแก้วหรือว่าผักบุ้งนามากขึ้นนะครับซึ่งมีราคาที่ถูกกว่าขณะที่หลายคนรอติดตามราคาเนื้อหมูนะฮะ
ครับ
ปรับราคาถูกลงประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ บาทอย่างเช่นเนื้อแดงสะโพกเนี่ยนะฮะปรับราคาลงมาอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
อ่า ครับ
สันนอกไหล่เนี่ยนะฮะปรับราคาลงมาอยู่ที่ราคากิโลกรัมละสองร้อยบาทหมูบดปรับราคาลงมาอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทแล้วก็มีการคาดการณ์นะครับว่าราคาเนื้อหมูเนี่ยน่าจะค่อยๆปรับลดลงอย่างต่อเนื่องครับ
อ่ะถือว่าเป็นข่าวดีครับหลังจากนี้เราผัดผักคะน้าก็จะมีปริมาณหมูและผักที่เท่าเทียมกันนะครับเนื่องจากว่าการผลิตพืชผักนะครับจะขึ้นอยู่กับฤดูกาลปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายในของเกษตรกรและความต้องการของผู้บริโภคดังนั้นเนี่ยเมื่อมีความต้องการผู้บริโภคมากขึ้นแต่ผู้ผลิตน้อยลงราคาจึงดีตามไปด้วย
ครับ ก็มีหลายปัจจัย
ก็ ก็เป็นข่าวดีของเกษตรกรก็เป็นช่วงกำไรที่ทำได้แต่อย่าลืมนะครับว่าถึงแม้ราคาผักในช่วงนี้จะเร่งปลูกในตอนนี้เองก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้ราคานั้นเสียเสถียรภาพไปนะครับก็ยังสามารถซื้อหารับประทานกันได้อยู่นะครับ
ครับ